นี่ครับอยู่ MindPantripper ครับ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด MyPan มาหลายคลิปแล้ว <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนงานอะไรเอ่ย
งานดูรถเก่าๆของวิ
โอเค เดี๋ยวผมบอกแล้วกัน เป็นงานถ้าเป็นชื่องานสั้นๆเรียกว่างาน ABC ครับ <laughs> ABC ก็คือ Art Bike Coffee นั่นเอง อะไรอ่ะ นี่มัน Care Bear
ถ้าวินเทจนะอยู่ในยุคเก้าเก้า
อ่าอ่าฮะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็วินเทจได้นะครับ ซึ่งก็ในนี้ในนี้จะมี Triumph กับฮาร์เลย์หรือเปล่า <laughs>
ยอด
เป็นไง
สุดยอด
เขาจัดแสดงรถโบราณครับ รถรุ่นหายากอะไรเงี้ยอยู่ในนี้ จะเป็นรถทหารเก่าครับจะเป็น
สมัยสงครามโลกหรือเปล่าเนี่ย
คงคงคงจะใช่ <laughs> คงจะใช่ อันนี้อะไรเอ่ย Triumph หรือเปล่าสองสูบแบบนี้
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นฮาร์เลย์
หนึ่งเก้า ยุคตาสี
โอ้โห สมัยตายังเด็กน้อย
หนุ่ม
น่าจะเด็กน้อยเลยแหละ
ๆน่าจะเด็กซน
ใช่ อันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย ขออภัยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
มันยุคเก่า
แต่ยอมรับว่ามันเก่าเก่า มันเก่าจริงๆ
แน่
<laughs> นี่ อันนี้ร่วมสมัยครับ เอส อาร์ เฮ้ย แต่สวยนะ
อยากเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้ยังใช้ได้อยู่
ใช่ ใช้ได้ขี่ได้
คือทั้งหมดยังใช้ได้หมดเพราะว่าเขาก็ดัดแปลงอะไรบ้าง
ครับ อือฮึ
ถ้าเท่ากับรีเจนเลย
ไม่เท่าครับ อันนี้ ซี ซี เยอะกว่าเยอะเลย รีเจนแค่สองร้อย อีนี่สี่ร้อย
เอาเหรอ
อันนี้เป็น Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อย แต่ก็ยังคงความคลาสสิกก็คือถัง
ไม่ชอบลายอ่ะน้องชอบลายแบบตะข่ายมากกว่า
อ๋อ ลายตะข่าย นี่ Honda
ปั๊มน้ำมันสมัยก่อน
อ่า
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันสมัยก่อน
แรงมาก
เฮ้ๆ
นู่นอินเดียแดงไม่ใช่เดี๋ยวนะ
ๆอืม
อุ้ยถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนนี่
ที่ผ่านมานี่เราเราดูเรื่องอะไรนะ
อะไรนะคะ
<laughs> เราดูเรื่องอะไรนะ
ล่าสุดเรา
อ่า
ที่มันเกี่ยวกับชิคาโกนะ
อันเรื่องอะไรนะ Sinners อันนั้นเป็นแวมไพร์
ซินเนอร์ ไม่ spoil หนังเรื่องนี้
อยู่ๆก็ spoil ของเขาถ้าไม่อยาก spoil ก็โอเคเลื่อนตรงนี้ไปนะครับ
บอกเลยหนังโคตรเด็ด
จ้ะเด็ดมากครับ เด็ดทุกเด็ดทุกฉากครับ แต่ชอบตรงฮาร์เลย์ด้วยแหละ
แต่สมัยก่อนถ้าเป็น
เก่าเก่า
สมัยก่อนนี่คือแบบทรงทรงเล็กๆคือแบบพี่ขับได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่
ปัจจุบันนะทรงสูงหมดแล้ว
อืมมันอยู่ที่คนแต่ง จะทำให้เตี้ยก็ได้ทำให้สูงก็ได้
น่าสงสาร
ครับ เดินมาเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าไมค์มาจอดอยู่ตรงนี้ก็นึกว่าเรื่องอะไร
สาธุ
องค์เทพครับ นมัสการสักการะ
โอ้ช่วยด้วย เนี่ย
อืม
พระแม่พระแม่ปารวตีพระศิวะพระพิฆเนศ
ครับ ครับผม
อันนี้ท่านสามองค์นี้คือตีศูนย์ก็คือพระพรหมพระวิษณุพระศิวะส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็นพระแม่ลักษมีแล้วก็พระเอ่อพระวิษณุ
อ่าฮะ yeah ครับผม
ครบเซต
ครบเซต
จะบอกขอให้นับถือ
ถ้าคนเขานับถือก็นับถือครับ แต่เรามาทางพุทธมากกว่า อันนี้น่าจะทางเข้าอันนี้
feel อินเดียแดงจริงๆนะเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวแดง
เนี่ย
อ่า เจอรถคันที่ถูกใจยัง <laughs>
แดงแดงสดสด
แดงๆสดๆ แต่ที่ชอบกว่าเลยคือสี
ดำ
อันนี้อะไรมัดแต่งเปล่าวะ
อืม
ใช่แหละ ตาม้า โคตรชอบเลยรุ่นนี้ <laughs> ตาม้า
อุ๊ยแต่ใหญ่นะ
ยาว
ข้างในกว้างมากอ่ะ
กว้าง รถมันแบน
โหมันเหมือนว่ามีรถคันนี้คือคุมมันนี่ถนนได้ที่คนเดียวเลย
ก็เลนหนึ่งเต็มๆ
เออ
อ่า
จับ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 
ไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นรุ่นปู่ เชฟโรเลต จริง แต่รถ แต่ของเขาดีจริงๆบอกเลยรุ่นนี้ เนี่ยชอบตรงสีลายมัน เหล็กแท้ทั้งคัน อืม แค่ได้กลิ่นก็เยิ้มแล้ว
แล้วจะแล้วจะมีหนังกลางแปลงด้วยนะเขาบอก
ใช่ อ๋อ มานี่เสร็จก็จะมี อ่ะ เผื่อใคร เผื่อใครหาไม่เจอนี่ฮะห้องน้ำ
อ่ะ
นี่ก็จะเป็น เขาก็จะ sound check กันอยู่ตอนนี้ อืม มานี่ไม่ได้ถ่ายรูปเนาะ อ้าว ถ่ายรูปตรงไหนไหม ก็เดินย้อนออกมาก็ลืมดูว่าเขามีพวกอารมณ์อะไรรถขายด้วยนะ <laughs> นี่ภายในก็จะเป็น โอ้ย ใครแบบไม่ชอบรถโบราณนะเอ้ย สวรรค์เลยแหละ <laughs> นะ เออ รถจักรประดิษฐ์ อุ้ย ตุ๊กตารักกัน จ้ะ
ว่าอย่างนี้
หืม
สมัยเป็นรถม้ารถนั่นอยู่เลย
รถไอ้น้ำอ่ะ
รถมออะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไร สเตอร์ลิงอ่ะ
ยุคยุคนู่นเลยอะยุคยุคตายุคตาหนูกำลังห้าวๆเลย
เกินนะ รู้สึกว่าเกินนั้นนะ เพราะรุ่นนี้รู้สึกว่าน่าจะนู่นแหละ
ยุคแบบชุมพรอ่ะ
สักรัชกาลที่ห้า เอออารมณ์ประมาณนั้น
เออ เออยุคแบบชุมพรอ่ะ
อ่า
เก่าไปป่ะ
อือฮึ
เอ๊ะหนูมาจากไหนล่ะลูก
หืม
เอาชี้วางไว้ข้างบนทำไมวะ
ไม่ใช่ชีส
อะไรอ่ะ
ผ้า
นายกระสาวไว้แล้วว่าจะไปเซเว่นเส้น
อืม ใครนัดไว้วะ ว่าแล้วมึงแอบเตาะสาวแน่เลยไมค์ ไปดูฝั่งนู้นนุ้ย บี เอ็ม ใช่เปล่า
ไหนไหน
นู่นไปจอด มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตันหนอ
โอ้แต่อันนี้สวย สีฟ้าน้ำทะเล
ที่เขานอนนะ
ฟอร์ดนี่หว่าปีไหนวะ ก็เรียงแถวเป็นตับนี้ก็จะเป็นแลมเบต้านะฮะ
นางเวสป้า
แลม อดีตอดีตรถโคตรแรง เขาบอกว่ามันคืออดีตของรถที่เอาไว้แข่ง
ตอนนี้ดูน้อยๆนะเดี๋ยวเขาจะทยอยมาในช่วงดึกๆอ่ะ
ใช่ พระเจ้าจอร์จมันสุดยอดมาก
ใจเย็นนะเจ้าของอยู่ข้างหลัง
บี เอ็ม ฮะ นู่นไง ทยอยมากันละ
เออเริ่มไปแล้ว
ลืมลำลืมลำ ถ้าเดินวนออกขวาก็จะเจอกับ
โยดา
ไหนโยดาอ๋อ จะ จานโยดาเขียว
อ๋อ
อ๋อหนังกลางแปลงอ๋อที่บอกเขาบอกว่าหนังกลางแปลงเมื่อกี้คือรถคันนี้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่มั้ง
เนี่ยภาพยนตร์ภาพยนตร์ศาสตร์แม่โจ แม่โจแม่โจภาพยนตร์
อืม
อือฮึ
ภาพยนตร์
ใช่ไปจอดกันนี้อ่ะเมื่อกี้เป็นแรม อันนี้เป็นเวสปา
เจโดมีนี่ด้วย
อะไรเอ่ย
พระแต่ทานตะวัน อ๋อน้องพยักหน้าแล้วอ่ะ
มันมันเริ่มนี่แล้วไงมันเริ่มดึกแล้วไง ตกเย็นละทานตะวันก็จะงอแง
อุ้ย จักรยานคุณแม่
ฮะ
จักรยานคุณแม่
จักรยานครอบครัว
แต่ถ้าเกิดไม่มีงานนี้ก็คือเป็นคาเฟ่ที่สวยนะเป็นคาเฟ่
ใช่
นั่งก็แล้วนี่โคตรทันสมัยนะมีมีน้ำมาอะไรนะคันมาให้นั่งเลย
อะไร
เขาเรียกอะไรนะย่ามา
ก้อนฟาง
อ่าเออนั่นแหละก็มา
<laughs> หมา อืม ข้างนอกก็จะแบบตุบตับตุบตับนิดนึงนะครับ ฮาร์เลย์เดวิสัน
อยากนั่งอยู่นะแต่มีมดอ่ะ
เออฟันสิ โอ้มีมดทุกตัวเลยโอ้อันนี้ยิงแล้วมดง่ามอย่าไปยุ่ง
ป้าเกือบนั่งแล้วไม่รู้
โอ้อันนี้ก็อย่า สรุปไม่ต้องนั่ง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่านั่งกับพวกนี้อย่านั่งกับ
อย่าไว้ใจมด
ไม่อย่าอย่าทำประติมากรรมไม้สักอย่างนี้มดจะไปอยู่
จ้ะ
จะจะ
มันคือรากไม้ปะใช่ไหม
ฮะ
มันคือรากไม้แล้วปะ
มันเป็นรูอ่ะแล้วมดมันชอบไปอยู่สักอย่าง
ไปทำรัง
ร้อนคือกระโดดลงน้ำนะฮอน ฮอนเอง
ห่อนเอง
ถ้าไม่ติว่ามันมีงานตอนกลางคืนที่เราจะอยู่ยาวยันเที่ยง
ใช่จะอยู่ยาวให้เพราะงานมาถึงห้าทุ่ม
เพราะมัน ใช่แล้วมันมีคอนเสิร์ตมีหนังกลางแปลงคือแบบ
อืม ครบเซตเลยสลับ อืม
นี่ตากูตาย ดีนะตากูตายแล้วว่าถ้าเกิดกลับดึก
ตาไม่ตายเอาตามาทิ้งไว้ที่นี่แหละ <laughs> ให้เขาดูหนังกลางแปลงไป
นี่ตาก็ไปกลับบ้านนะเฮ้ย ตากลับบ้านแล้วหนูพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนเอออยู่ขอดูให้จบก่อน
<laughs>
เซลตา
โถโถโถป้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับเอ่อสถานที่ดีๆจากเวียงแม่มดสารภีเชียงใหม่นะครับผม
กดกระดิ่งด้วยนะ ติ๊ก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 เพราะคลิปเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโพสต์โพสต์อะไรต่อเนื่องขนาดนั้น
ใช่
ก็
นานๆจะโพสต์ที แล้วแต่สถานที่ที่เราไปแล้วแต่งานที่เราไป
แล้วแต่อารมณ์ของคนตัดด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย